สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milady Ruyi นะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อบิวค่ะ มีสภาพผิวแห้ง ขาดน้ำ เป็นโรเซเชีย แล้วก็ eczema ค่ะ วันนี้นะคะได้รับเกียรติจากทาง Sente Thailand ให้มาตอบคำถามจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เป็นผิวโรเซเชีย จากคำถามที่ถูกถามมาบ่อยๆนะคะ ย้อนไปเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงวัยรุ่นนะคะ ก็เริ่มมีการดูแลตัวเอง เริ่มรักสวยรักงามนะคะ ก็มีการสังเกตตัวเองแหละว่าโอเคทำไมหน้าเราถึงมีความแดงกว่าคนอื่นเขา แล้วทำไม เราถึงมีสิวด้วย แถมคันอีกต่างหากนะคะ บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าแดงเป็นเปาบุ้นจิ้นเลยก็มีค่ะ เราก็ไปหาคุณหมอนะคะ หามาหลายที่แต่ก็ไม่หายเลย ทำให้รู้สึกนอยค่ะ แล้วก็คิดไปเลยว่าโอเค งั้นเรียนอย่างเดียวก็ได้นะคะ ไม่รักษาแล้ว ทีนี้ผ่านมาในช่วงวัยทำงานนะคะ ก็ต้องมีการไป present งานบ้าง แล้วบางครั้งเนี่ยก็รู้สึกว่ามีอาการหน้าแดงขึ้นมา ทำให้เรารู้สึกกังวลในระหว่างการ present ค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ มันจะทะลุ makeup ไหมนะ มันจะทำให้คนอื่นที่มองเราเข้ามาเนี่ยเข้าใจไปหรือเปล่าว่าเราไม่พอใจหรือเรากำลังโกรธอยู่หรือเปล่านะคะ บางครั้งเนี่ยเราลืมเนื้อหาเลยก็มีนะคะ เพราะว่ากังวลหนักมากนะคะ อันเนี้ยเราเริ่มรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วนะคะ ทำให้กระทบชีวิตการทำงานแล้วก็กระทบชีวิตประจำวันนะคะ จวบเหมาะกับมีโควิดเข้ามาพอดี แล้วก็มีเวลาหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ เลยพยายามที่จะรักษาด้วยตนเองไปก่อนเบื้องต้น เพราะว่ามันมีล็อกดาวน์อะเนาะ แล้วก็คิดว่าการที่อยู่บ้านนะคะ น่าจะสะดวกในการรักษามากกว่า ในตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ทราบนะคะว่าเป็นอะไร ก็มีการอ่านข้อมูลเกี่ยวกับโรคผิวหนัง เกี่ยวกับสกินแคร์หลายๆอย่างเพื่อเตรียมพร้อมที่จะไปพบคุณหมอนะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็มีการเข้าไปพบคุณหมอด้วยอาการ eczema ก่อนค่ะ มันน่าจะเกิดจากอาการที่มีความเครียดนะคะ ภาวะเครียดต่างๆ สิ่งแวดล้อมนะคะ ก็เข้าไปด้วยอาการ eczema คุณหมอเนี่ยก็แจ้งมาว่าเราเป็น eczema แหละ แล้วก็มีอาการของโรเซเชียด้วยนะคะ เราก็เลย งงค่ะ มีความงงนะคะ เพราะว่าโรคเนี้ยเท่าที่เราอ่านมาเนี่ย เรารู้สึกว่าจะเกิดได้ในฝรั่งเท่านั้นนะคะ เรียกง่ายก็คือเกิดในฝรั่งอย่างเดียวเลยอะ่ะ มันไม่น่ามีคนเอเชียหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยที่เป็นนะคะ คุณหมอก็ให้ข้อมูลดีค่ะ คุณหมอบอกว่าเรามีอาการอยู่ในข่าย type 1 นะคะ คือเป็นโรเซเชียแบบ mild type นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะโชคดีดีไหมนะคะ เพราะว่าขนาดอาการเบาเนี่ยยังขนาดนี้เลยนะคะ ก่อนหน้าที่จะทราบนะคะว่าตัวเองเป็นโรเซเชียเนี่ยก็ไม่ได้ดูแลผิวอะไรขนาดนั้นเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการทาครีมที่คุณหมอให้มาเป็นครีมทั่วๆไปนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราทราบว่าเราเป็นโรเซเชียนะคะ ก็ต้องมีการเลือกส่วนผสมในสกินแคร์ หลีกเลี่ยงสกินแคร์ที่จะทำให้อาการโรเซเชียเนี่ยแย่ลงหรือว่ากำเริบขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าหายากมากนะคะในตลาด ถ้ามีเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างพื้นฐาน แล้วก็ไม่ตอบโจทย์ตรงที่ว่าถ้ามีอาการกำเริบแล้วเนี่ยจะสามารถใช้ได้ด้วยไหม จะสามารถระงับอาการได้ไหม รวมถึงส่วนตัวเนี่ยต้องการสกินแคร์ที่จะสามารถควบคุมอาการของโรคให้ไม่กำเริบได้ด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าในประเทศไทยเนี่ยหายากมากนะคะ ก็ด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่อ่านส่วนผสมสกินแคร์มาอ่านผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะ นวัตกรรมใหม่ๆมาบ้างเนี่ย ก็ค้นพบว่ามีน้อง Sente Dermal Repair Cream นะคะ ที่แนะนำโดยแพทย์ผิวหนังระดับโลกนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยในตอนนั้นเนี่ยจะต้อง pre-order จากอเมริกาเท่านั้นนะคะ เราก็กังวลว่าถ้า pre-order ไปแล้วเราจะได้ของไหม แล้วจะได้ของแท้หรือเปล่านะคะ ก็กังวลใจไปต่างๆนานานะคะ แต่โชคดีว่าตอนนี้เนี่ยเซนเต้มีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ พอทราบข่าวเนี่ยก็รีบพุ่งตัวไปรับคุณน้องคนนี้มาใช้เลยค่ะ ตอนนี้ใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ สัมผัสได้ว่าผิวเนี่ยสามารถรับมือปัจจัยกระตุ้นทั้งภายนอกและภายในได้ดีขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดนะคะ อาการแสบแดงร้อนใต้ผิวเนี่ยก็แทบจะไม่มีแล้วนะคะ คือดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยจริงๆนะคะ รู้สึกว่าผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะจำได้ว่าคุณน้องเซนเต้เขามีนวัตกรรม HSA นะคะ ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของทางเซนเต้เท่านั้น โดยตัว HSA นะคะ จะเข้าไปส่งสัญญาณใต้ผิวทำให้ผิวเนี่ยมีการเยียวยาตัวเองได้ดีขึ้น มีการซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ ลดอาการอักเสบ แล้วก็ลดความแดงของการเป็นโรเซเชีย ทำให้ผิวแข็งแรงในด้านความชุ่มชื้นเยียวยาผิวเนี่ย ตัวนี้เอาอยู่ค่ะ ทุกวันนี้เรียกได้ว่าอาการไม่ค่อยกำเริบแล้วค่ะ พออาการดีขึ้นก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น enjoy กับการแต่งหน้าแต่งตัวมากขึ้น เรียกได้ว่าเป็น game changer สำหรับโรเซเชียเลยก็ว่าได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้กำลังใจกับคนที่เป็นโรเซเชียอยู่นะคะ อย่าเพิ่งท้อกับการรักษาทุกความพยายามเนี่ยออกดอกออกผลเสมอนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตที่มั่นใจมากขึ้น มีชีวิตประจำวันที่ดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ